สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถักเสื้อปาดไหล่สายฝอกันนะคะ ตามที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเลยนะคะ เราจะใช้ฝ้ายดิบเบอร์ 20 นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ ไหมพรมสีพรายก็ได้นะคะ ใช้เข็มเบอร์ 4/0 นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำปลายไหมให้เป็นปมนะคะ และถักโซ่ตามจำนวนที่เราต้องการก็คือ อกประมาณ 32 ให้ถักประมาณ 30 นิ้วนะคะ เมื่อได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะถัก F ลงบนโซ่หลักที่ 4 เลยค่ะ แล้วก็ถัก F ลงในทุกๆหลักเลยนะคะ จนถึงหลักสุดท้าย ตัวฝ้ายดิบนี้นะคะ มันจะหดตัวเวลาเราซักผ้านะคะ ซักน้ำแรกเนาะ มันจะหด เพราะงั้นเราก็จะเพิ่มขนาดให้มัน 1 นิ้วครึ่งนะคะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักโซ่ 3 หลักค่ะ และพลิกชิ้นงาน ถัก F ลงในหลักที่ 2 นะคะ จะไม่ถัก F ลงในหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ ถัก F ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะ หลักสุดท้ายก็คือตัวหลักโซ่ 3 นะคะ เราก็จะถักลงบนตัวหลักโซ่ 3 ด้วย ถักให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อได้ความสูงตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาถักลายตารางกันนะคะ โดยเราจะถักจากข้างล่างนะคะ ที่เป็นตัวหลักโซ่ที่เราถักเริ่มมานะคะ เราจะถักโซ่ 4 หลัก แล้วก็ถัก F ในหลักที่ 2 นะคะ ถักโซ่อีก 1 หลัก ถัก F ในหลักที่ 2 ค่ะ จะถักโซ่แล้วก็เว้น 1 หลัก แล้วก็ถัก F ในหลักถัดไปนะคะ ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใครอยากได้ช่องใหญ่นะคะ ก็ถักโซ่ 2 เว้น 2 หลักนะคะ เมื่อได้ 7 แถวแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่ 1 เนาะ และ ถัก X ลงหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ หลังจากนั้นเราจะถักหลัก F นะคะ ลงตรงช่องที่ 2 นะคะ เราจะถัก อยู่ 6F เนาะ ถัก 6F ลงในหลักเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไป ถัก X ลงในช่องถัดไปนะคะ หรือจะถัก X ลงบนหลัก F ข้างล่างก็ได้นะคะใน หลักถัดมานะคะ หลังจากนั้นก็จะถัก 6F ลงในช่องที่2นะคะ จะเว้น1ช่องไว้แล้วก็ถักในช่องที่2แล้วก็ถัก X ลงใน ตัว F ตัวถัดไปนะคะ หรือว่าถักในช่องก็ได้ค่ะ ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถวเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาถักรังดุมกันนะคะโดยเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3นะคะและถัก 2F ลงในตัวหลัก F ข้างล่างนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะถัก 2F ลงบนตัวหลัก F ตัวถัดไปค่ะ เราจะถักบนตัวหลัก F กับตัวหลักโซ่3หลัก อย่างเดียวนะคะ เราจะถัก 2F ไปเรื่อยๆแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะ ไปถึงตัวลายตารางก็ถักแบบนี้นะคะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถัก F ลงบนตัวหลักโซ่ค่ะ แล้วถักโซ่3หลักค่ะ พลิกชิ้นงาน ถัก F ลงบน หลักที่2นะคะ และถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจน จบแถวค่ะเราจะถักแบบนี้ ไปอีก1แถวนะคะรวมกันก็คือ3แถวนะคะ ค่ะเมื่อได้3แถวแล้วนะคะเราก็จะเริ่มแถวใหม่ด้วยการถักโซ่3นะคะ และพลิกชิ้นงานถัก F ลงในหลักที่2ค่ะ หลังจากนั้นถักอีก1หลักนะคะ ลงในหลักถัดไป เราจะถักอยู่ 3F นะคะลงในแต่ละหลัก และถักโซ่1หลักค่ะ ถัก F ลงในหลักที่2นะคะเว้น1หลักไว้ สำหรับ เป็นรังดุมนะคะ และถัก F อีก2หลักในแต่ละหลักค่ะ เราจะห่างความถี่คือ 3F นะคะ หรือใครจะเอา เยอะกว่านี้ก็ได้เนาะ ไม่อยากให้มันถี่เกินนะคะก็สามารถที่จะ เพิ่มตัวหลัก F ได้นะคะ ถักไปอย่างนี้ไปเรื่อยจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะเมื่อจบแถวแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่1ค่ะพลิกชิ้นงาน และถัก X ลงในหลักที่2นะคะ ถัก X ลงในแต่ละหลักไปเรื่อยๆค่ะ จนจบแถวเลยนะคะ โดยเราจะถักบนตัวหลักโซ่1นี้ด้วยนะคะ ถักอย่างนี้ให้ตัวรังดุมมันหนาขึ้นนะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่1และตัดปลายไหมได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาถักตัว ปาดไหล่กันนะคะ แขนปาดไหล่กัน โดยเราจะพับตัวเสื้อให้มา อยู่ในกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ ทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะ แล้วก็ถักโซ่ ถักลงตรง ใต้วงแขนนะคะ ตัวขอบตัวเสื้อเลยเนาะ และถักโซ่ให้ได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ หรือว่าตามขนาดที่เราต้องการคือ 12 นิ้วหรือ 14 นิ้วนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยเนาะ เราอยากให้ เชือกโซ่เนี่ยค่ะ มันห่างจาก ตัวแขนเสื้อเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ กะเอาเนาะประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ ค่ะเมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาเลื่อนห่วงค่ะ เราจะเว้นไว้ประมาณนี้นะคะ เลื่อนห่วงตรง หลักนี้เนาะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่3หลักค่ะ และถัก F ถัก F ลงในหลักแรกนะคะ เราจะ เวลาเราถักนะคะ เราก็จะ ดูว่าด้านไหนคือด้านบนด้านล่างนะคะ เราก็ถักที่มันเป็นด้านล่างเนาะ เราจะถัก F ไปรอบๆจนจบแถวเลยนะคะ แล้วเราก็จะถักลาย F เนี่ยค่ะ 2-3 แถวเนาะ และถักลายตาราง เหมือนที่เราถักตัวชายเสื้อเลยนะคะ ถักแบบนั้นเลยเนาะ แต่ว่า ลายตารางก็ประมาณ 2-3 แถวก็พอนะคะ แล้วก็ถักด้วยลายริม ที่เราถักลายริมตัวเสื้อมานะคะ ค่ะเมื่อถักได้3แถวแล้วนะคะ เราก็จะมาเลื่อนห่วงตรงหลักแรกค่ะ และถักโซ่1นะคะสำหรับคนที่ไม่ถักลายตารางนะคะ เราก็จะถัก x ในหลักแรกแล้วก็ถักลายริม 6F นะคะ ลงในหลักที่3นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปเลื่อนห่วงตรงหลักที่3ค่ะ ถัก x นะคะในหลักที่3แล้วถัก f 6 หลักลงในหลักที่3ถัดไปนะคะ ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะถักโซ่ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ ไว้สำหรับผูกด้านหลังตัวเสื้อของเรานะคะ ตัวเสื้อของเราสามารถใส่ทั้งด้านหลังและด้านหน้าได้เลยนะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ